วันนี้เกิดเหตุระทึกขึ้นนะคะ เป็นประเด็นที่ต้องตามกัน หลังมีรายงานว่าเที่ยวบินของสายการบินไทย TG 963 ค่ะ จากกรุงสตอกโฮล์มของสวีเดนไปภูเก็ตถูกขู่วางระเบิดนะคะทำให้ผู้โดยสารแตกตื่นกันยกลำค่ะ ต้องอพยพผู้โดยสารและลูกเรือกว่า 200 ชีวิต แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่พบระเบิดนะคะ ขณะที่วันนี้การบินไทยออกมาชี้แจงเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัย ส่งผลให้วันนี้เที่ยวบินต้องล่าช้าออกไปค่ะโดยเที่ยวบินของสายการบินไทย TG 963 จากกรุงสตอกโฮล์มนะคะไปประเทศสวีเดนไปยังภูเก็ตก็มีกำหนดออกเดินทางตอน 3 ทุ่มครึ่งของวันที่ 2 มีนาคมตามเวลาท้องถิ่นหรือว่าช่วงตี 3:30 วันที่ 3 มีนาคมตามเวลาประเทศไทย ต้องเลื่อนออกไปก่อนเนื่องจากถูกขู่วางระเบิดเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งอพยพผู้โดยสารบนเครื่องทั้งหมดแต่ว่าจากการตรวจสอบแล้วก็ไม่พบว่ามีวัตถุระเบิดแต่อย่างใดค่ะตำรวจก็สอบสวนผู้โดยสารทุกรายครบทุกคนแล้วก็ยังไม่พบความผิดปกติด้วย
ค่ะ
ขณะที่ฝั่งของการบินไทยวันนี้ก็ออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ มีชี้แจงด้วยเหมือนกันนะคะโดยที่เรืออากาศเอกปรารถนาพัฒนสิริผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายความปลอดภัยความมั่นคงและมาตรฐานการบินบริษัทการบินไทยค่ะออกมาบอกว่าขณะที่กำลังออกจากหลุมจอดกัปตันได้รับแจ้งข้อมูลเกี่ยวข้องกับการรักษาความปลอดภัยนะคะก็ดำเนินการปฏิบัติตามขั้นตอนมาตรฐานค่ะ ท่าอากาศยานนานาชาติอารันดานะคะเพื่อให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายสูงสุดการบินไทยก็นำผู้โดยสารเข้าพักที่โรงแรมค่ะรอเวลาออกเดินทางใหม่ซึ่งคาดว่าเที่ยวบิน TG 963 จะออกเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติอารันดาภายในวันที่ 3 มีนาคมค่ะ
คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้อยู่นะคะหรือว่ามีญาติที่โดยสารกับเที่ยวบินคันนี้สามารถติดต่อไปที่สายการบินของการบินไทยได้
ค่ะ